แถวเนี้ย อ่าเจอแล้วหนึ่ง แอบซะด้วยเนี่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 ย ปังเข้าไป หนุยหนุยหนุย โง่นนอนนี่ไม่ทันกูหรอก เจอเฉยไง อะไรน้องหืออะไร โอ้ ไม่ถึงไม่ถึง เจอแค่แขนสั้น เจอแขนสั้นครับบอกเจอแขนสั้น อะไรเป็นไรเออเนี่ย โอเคมามินาซังมา วันนี้เรามาเล่นแบบธรรมดากันดีกว่านะ ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนนะกูกูเครียดแดกอะบอกให้ คือผมเล่นไอ้ลงแรงอะแม่งเจอตีเสียทุกคนนะแล้วทุกคนก็รู้ดีว่าโทรศัพท์กูไม่ได้แรงขนาดนั้น ดูปิงกูดิเฮีย ปิงตั้งเยอะทุกคน ไอ้ห่านให้กูเล่นไงอะปิงก็ปิงตั้งเยอะ ตรงนี้ก็ไม่มีอีกไม่มีใครอะแถวเนี้ย อ่าเจอแล้วหนึ่ง แอบซะด้วยเนี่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 ย ปังเข้าไป โอ้ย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  ชืบเข้าไป อ่าดูดิดูปิงกูดิให้กูเล่นไงอ่ะ อ้าวดูดูดูเฮียปิงปิงเป็นไง เนี่ยผมบอกคุณแล้วว่าไอ้เชี่ย จะให้กูเล่นไรก่อนลูกพี่ เอากูตีได้ไหมไม่ได้ นึกว่าตีได้ปะโถโอ้ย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 รอยเท้ารอยเท้า รอยเท้าบุคคลแถวนี้ ไม่อยู่อยู่ไหนกัน อ๋อเจอแล้ว อืมหนึ่งดอกไป มึงเม้งไปมึงเม้งไป อ้าวอ้าวเฮ้ยนี่แหละ <laughs> เล่นธรรมดาก็ดีเงี้ยนะเอาจริงนะ เพราะว่า มันไม่ได้อะไรมากไงไม่ได้คิดอะไรมาก อืม คือมันเล่นให้สนุกอะธรรมดาง่ายๆแต่ถ้าถ้าไม่ธรรมดามันไม่สนุก <laughs> ลองดูก่อนอ้าวขึ้นเฉยดีด้วย ไงจ้าคุณพี่ สามสองหนึ่ง อ๋อน้องหนอนอืมชวบ อยู่ไหนละเจอละ ฮันฮันฮันนะ ไปไหนโอ้ไปไกลเลย คิดว่าจะตามจรวดพี่ทันไหมล่ะลูก อุ้ยโหย หมดเลยหมดเลยหมดเยี่ยมเลยหมดเยี่ยมเลย อือหือ ฮันนะฮันนะโอ้โหสวยตรงนี้บอกให้ สวยงาม สวย อืม เจอแล้วหนึ่ง บอกเลยว่าเจอแล้วหนึ่ง เจอแล้วหนึ่งโอเคน่าจะอยู่ตรงนี้ เจอแน่นอน มากกว่าหนึ่งแน่ๆดูจากทรงอะนะ นั่นเนี่ย นั่นเนี่ย อืมไงจ้าพ่อหนุ่ม อยู่ไหนกันละอันไหน อ๋อไปตรงนู้นกัน ไหนจ๊ะ โอ้น้องนอนนี่ยังไม่ทันกูหรอก ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง มันอยู่แถวนี้กันนะดิ ไปนั่งไปหาหนึ่งบุคคล ใครมาช่วยกันก็รักษาแผลยาวๆฮะร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกให้ตรงนี้ใครมาช่วยกันรักษาแผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ การันตีแผลร้อยอะทุกคน เอ๊ะ อันไหน อืมหนึ่งดอกไป ทูแท็บไป สาวน้อยก็รอไปนะสาว สาวน้อยก็รักษาแผลร้อยเปอร์เซ็นต์ไปน้องฮิวช้าฮิวช้ารู้จักไหม บ้านพี่เขาเรียกฮิวช้านะน้อง ไปไหนน้องไปไก่ซะด้วย เล่นไก่นะเนี่ยตัวนี้ ไม่มีใครมาจริงดิ เย้ยกินเทส เพื่อนรักมึงหรือเปล่าเนี่ย อืมเรียบร้อยจ้ะ ไม่ได้รีบโอ้ตรงนู้นตรงนู้นอ๋อตรงนู้นมีคนติด โอเคเตรียมไปเลยคันนี้ โอ้ยเดี๋ยวนะมา Let's go do อ๋อมีอยู่มีอยู่ตรงนี้มีเก้าอี้ใกล้ๆเก้าอี้ใกล้ตัวฉัน เนี่ย เล่นธรรมดาก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะคือกูไม่เครียดในสารลก กล้าบอกเลยว่าเล่นธรรมดาที่ผมไม่เครียดนะน้องฮันไหม อะไรอะไรมันเป็น skill น้องมันเป็น skill กล้าไหมล่ะเออ สาวน้อยกับอันนี้ใครได้ยากกว่ากัน โอเคเจอแล้วหนึ่ง ลัดไปเลย ลัดปากซอย ปากซอย อืมเรียบร้อยโอ้โหทะลุทะลุ step ตึง step ตึงอันนี้ step ตึง จริงก็ไม่ตึงหรอกแค่ step เฉยๆทันไหมทันไหมทันไหมไม่ทันจ้าสาวน้อยไม่ทัน ไปกันเลยแลมโบกินี่บอกให้ แลมโบกินี่ อ่าเจอเจอเจอได้ยินเลยเว้ย อ่าเจอแล้วไงสาวน้อย โอ้อยู่ไหนแล้วสาวน้อยจังเออเรียบร้อย แหมนี่แหละเล่น เนี่ยคือ คือเรียกว่าไงหน่อยความแตกต่างเราเล่นธรรมดากับเล่นแรงเฮีย ขอธรรมดาบ้างก็ได้นะ ให้พี่ได้ยิ้มบ้าง เล่นแรงมันต้องเครียดกึมครึมไม่ห่านเออแต่เล่นธรรมดาดูไหมดูดิแรง แรงก็ไม่ได้เป็นกระโปงนะเอาจริงอืมก็ก็น่าจะได้มั้งไง Let's go เกมสองกับเกมด่านธรรมดาโอ้ชิวชิว เกมสองเกมไอ้เมื่อคุณพูดเมื่อโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เกมสองกับอะไรนะการลงแรงไอ้เหี้ยมันเครียดเครียดขรึมเลยอ่ะเออ เหี้ย เกมสองบวกลงแรงอ่ะเครียดขรึมเลยอ่ะบอกให้ แต่พอเป็นธรรมดาพวกยิบไปเปื้อยจนแก้มผีเลย ตัวนี้ไม่ได้ฮะขี้เกียจเสียเวลาเหี้ย บอกเขาเดียวว่าเสียเวลาเหี้ยเลยไล่ตรงนี้อ่ะหาไล่ตรงอื่นดีนี่นี่ตรงนี้ ตรงนี้มีหรือเปล่าเอ๊ะ ถ้าไม่หูขึ้น ตรงนี้มีอ๋อเจอว่ะ เจอเฉยไง อะไรน้องหืมอะไร โอ้ ไม่ถึงไม่ถึง เจอแค่แขนสั้น เจอแขนสั้นครับบอกเจอแขนสั้น อะไรเป็นไรเออเนี่ย เอออย่างน้อยก็เจออะไรปั่นๆบ้างนะช่วงไอ้ไม่ได้ลงแรงเนี่ยเล่นธรรมดา เอาเหอะลดความจริงจังไปได้หรอ ลงแรงทีคุณว่าโดนโดนแกงโดนเออตีสี่ฮะ แม่งเซอร์ไม่กลัว killer นะผมผมผมกล้าพูดเลยว่าลงลงแรงนี้เซอร์เซอร์แม่งไม่เล่นไม่กลัว killer เลย มึงอย่างตึงอ่ะเพื่อนง่ายๆมึงตึงเกินอ่ะง่ายๆเอาอะไรอ่ะ อ๋อไอสัตว์นรกโอ้ย จบเลย อะไรกันคะเนี่ย อืมหนึ่งดอกไป <laughs> อะไรกันคะเนี่ย เนี่ยเทคนิคปั่นๆทุกคน มีอะไรปั่นๆเยอะแยะแถวเนี้ย อืมหนึ่งดอกไป ไงจะลุก เราก็ไม่ต้องรีบร้อนฮะ รอชิวๆไปจะใจไหม อืมหนึ่งดอกไป เดี๋ยวเคสองเครื่อง <laughs> นี่อุตส่าห์มันมันคนช่วยกันเนี่ยนะทุกคน นี่อุตส่าห์เขาเล่นช่วยกันนะเนี่ยมันยังขนาดนี้เลย ให้อะไรอะ อะไรกันคะเนี่ย ไหนมีอะไรกันแถวนี้ มีอะไรกันแถวนี้หรือเปล่า เอ๊ะ ไงจ๊ะนี่โอ้โหเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา เข้าซอกปากซอยฮะตรงนี้ เน้นเอามันเน้นเอามัน อ่าเจอแล้วหนึ่งคน <laughs> เน้นเอามันให้สาวน้อยปั่นไป อุ้ยโอ้โหไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเดี๋ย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 ว เฮ้ยอะไรกันคะเนี่ย นี่มันเรื่องอะไรกัน นั่นนี่เขาเลยสิ อืม <laughs> โดนผลักเฉยโดนผลักเฉยบอกให้ไงจ๊ะพ่อหนุ่ม อืมไงจ๊ะพ่อหนุ่ม แหมงั้นตีมันมันเดี๋ยวขอเฝ้าก่อน ไม่งั้นเราแย่เอานะบอกให้ <laughs> เล่นมั่วๆแย่ได้นะ ถึงจะธรรมดาก็เถอะแต่เราก็อยากชนะไง you know โอ้หิวกันเลย มึงใบพัด อือหือหืออันนี้อันนี้อันนี้ โอ้น้องหนอนเปิ้งเข้าไป อืมอืม ตื่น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  ล่นยะๆไปหนึ่งดอกชิวๆให้ อุ้ยอื้อหือนิดเดียว อ้ายนิดเดียวนิดเดียว อีกนิดเดียวก็เฉียวแล้วเฉียว เอาดิ บ้า อะไรจ้ะน้องอะไรจ๊ะปังปังไป อ่าอย่าง น่าจะเสมอเกมนี้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นนะ นั่นไงติดไปแล้วหนึ่งเครื่อง อือหือหือ น่าอยู่ตรงโน้น อ๋อน้องนอนไงจ๊ะ คิดว่าทันไหมอืมคิดว่าทันไหม หนูคิดว่าหนูทันไหมล่ะ <laughs> สัตว์บิงไม่ได้ใช้เลยช่วงนี้วันนี้ยังไงสัตว์บัส สัตว์บัส หนูต้องการอะไร อันนะ อ๋อน้องนอนปั้งไป อืมฮึฮึฮึ พระเจ้าช่วย ตื่นตื่นตื่นเอาไงจ๊ะ อืม อะไรเป็นไรลูก อะไรลูก อืม อะไรจ๊ะ อันนะ อืมไอ้สัตว์นรก แป๊บหนึ่ง โอ้ย ทำไมรีบไปตรงโน้นจังๆอ่ะ ไม่รอให้เพื่อนเปิดประตูเสร็จก่อนเลยเอากูไม่ได้ขันนี้แล้วว่ะ อะไรจ๊ะลูก เป็นไร ลูกพี่เป็นไร ลูกพี่เป็นไรจ้ะ หืม อืม ไปจ้ะ สวัสดีครับพี่ มีใครไหมไม่มีเหรอ นี่แย่ว่ะ อาการไม่ดีนะไม่มี เฮ้ย กูจะแพ้เนี่ย impossible อ้าว ไอสัตว์กูสตันเฉย เฮ้ย เจอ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 ไม่ใช่ดิ อันนี้กูหลอน อยู่ไหนนะ เอ๊ะไม่อยู่แถวนี้เหรอ มันอยู่แถวไหนอะ อะไรกันคะเนี่ยอยู่ตรงไหนกันวันนี้ แอบกันดีจัง อ้าว what the เอ้ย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  แถวนี้เหรอ อ้าวอ้าวอ้าวเดี๋ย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 ว คืออะไร อืม มันเป็นอะไรตรงนี้อ่ะเพื่อน กั้นไป คิดซะว่าตัวเองเป็นกั้นหน้าต่าง ชวับ ชวับไป balance อยู่ไหนละ หืม นั่นหายไปไหนวะ มีใครไปเปิดไหมไม่มีเอามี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  อ้าวอ้าวอะไรมึง โหไปไกลนะพ่อหนุ่ม อืม ไปเถอะคนมาเปิดชวับไป ไม่มีเหรอ เย้ย มันอยู่ไหนวะคน อีคอมเมิร์ซก็หายไปไหน อยู่แถวนี้หรือเปล่าเนี่ย อ๋อเจอไง แล้วพี่เจอบุคลากร อ๋อไอสัตว์อยู่แล้วโดดล่างอีกห่าน มากูเก็บหัวจรวดกูได้ละ อ๋อไปตรงนู้นเหรอ อ่าคิดว่าทันกูไหมล่ะ คิดว่าทันไหมล่ะ คิดว่าทันไหม อีกคนหนึ่งหายไปไหน อืมหนึ่งดอกไป เฮ้ยไม่อยู่อ่ะเฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว โอ้โหเรียบร้อยกู <laughs> รอดสามเฉย อะไรเนี่ยเนี่ยติดเล่นเกินไปทุกคนสภาพ สภาพคนติดเล่นเกินไปไม่รู้รู้ว่าเล่นธรรมดา เนี่ยหน้าอย่างเศร้าโอ้แรงแรงก็ใช้ได้อยู่ <laughs> โอเคโอเคเนี่ยติดเล่นเกินไปหน้าได้